เลยครับทรัพย์บุญเติมครับแข้งซ้ายจับได้เกี่ยวได้ ยังหาจังหวะหมอโต้ไม่ได้ครับเอาแข้งซ้ายดีครับเจอหมัดซ้ายหมัดขวามา วงในพยายามเนี่ยครับสูงกว่าใหญ่กว่าครับพยายามป้ายหน้าไว้ครับ อ่ะแยกก่อนครับ
ยังชกในเกมตั้งรับเหมือนเดิมนะครับชัยมงคล ทรัพย์บุญเติมเบียดดูว่าโอ้โหทิ่มลำตัวไปก่อนปั้มใน เริ่มจะตีได้เจ็บๆเหมือนกันนะครับขวางไม่อยู่นี่เป็นเรื่องเลยนะครับต้องพยายามเบียด ชกในเกมตั้งรับ มีแข้งขวา โอ้โหดูจังหวะการล็อกนะครับล็อกสวยนะครับแต่ก็ยังตีได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ชัยมงคลก็มีลูกขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกัน เอาละครับเริ่มจะเบียดกันแล้ววงในดูใครจะจับได้ดีกว่ากันตีได้ดีกว่ากันแล้วตอนนี้เอาเด้งสู้สวยๆครับชัยมงคล
โอ้เล็กกว่าพยายามป้ายหน้าไว้เลยครับทรัพย์บุญเติมครับ ใครจะแจ้งกว่าใครแข็งแรงกว่าครับเดี๋ยวดูครับเดินเข้าไปถีบไว้ก่อนครับชัยมงคล แข้งซ้ายดีด หมัดซ้ายลำตัวครับ ทรัพย์บุญเติม แทงเข่าซ้ายครับ ป้ายหน้าไว้ อีกคนก็ขวางเอาไว้
เริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะครับลูกขวางลูกป้ายนะครับขยับเร็วขึ้นแล้วชักจะโมโหแล้วครับทรัพย์บุญเติมเบียดเข้าไป ลำตัวไปก่อนแล้วก็ต่อยหมัดแล้วก็ปล้ำใน ดูนะครับหยุดไม่ได้นะครับชัยมงคลนี่ถ้าหยุดนิ่งนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้นะครับอาวุธทรัพย์บุญเติมนั้นดูว่าจะแรงทุกลูกด้วยแล้วก็ชวนทะเลาะเร่งเกมแล้วนะครับ
ขอเน้นๆครับขอเน้นๆครับ วงในไม่ชัดนะครับกรรมการ จับแยกก่อน เดินเข้าไป แข้งซ้ายจับได้หมัดซ้ายอ้าวคนละแข้งครับแข้งซ้ายไปโต้คืนด้วยขวา ทันกันแล้วครับ
เรียกว่าจังหวะออกแข้งก็เร็วใช้ได้นะครับชัยมงคล แล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยไม่ปล่อยให้ทรัพย์บุญเติมนั้นปล้ำในได้ถนัด ดูนะครับจังหวะโยกข้างเชือกลีลาเอาแต่ว่าต้องขยันโต้นะครับ นี่แหละซ้ายนี่แม่นนะครับดีดออกมานี่โดนทุกที ทรัพย์บุญเติมไม่สนแล้วครับจะเน้นวงในเป็นพิเศษแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
ลุยต่อครับช่วงปลายยก3แหมโดนเสียบมาก่อนครับแล้วก็ตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยครับแต่ว่ายังดื้อนะครับยังดื้อนะครับพยายามจะสับศอก
ทีมงานของทรัพย์บุญเติมนี่บอกให้เดินให้เร็วเลยนะครับชนให้ติดตลอด นี่แหละครับโอ้โหอาศัยเหลี่ยมเกี่ยวนิดเดียวแล้วก็เตะตัดล่างล้มลงไปทรัพย์บุญเติมเบียดปล้ำตีเอาตีตีไปเรื่อยโอ้โหวงในนี่ยังไม่มีใครได้กันชัดเจนนะครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่4ครับ
ยกที่4ครับ แข้งซ้ายของชัยมงคลทรัพย์บุญเติมตีขวาคืน อยู่ที่วงในครับตีเข่าซ้าย ตีไปก็โต้คืนนะครับพยายามตั้งกำแพงขวางเอาไว้เลยครับไม่สนใจตีเข่าซ้ายไปครับ ชัยมงคลตีขวาทรัพย์บุญเติมตีขวาคืนมา
โอ้ยกที่4นี่ปล่อยตัวออกมาดูว่าจะเริ่มเบียดปล้ำในแล้วก็กดตีได้สวยๆนะครับทรัพย์บุญเติมเอาชัยมงคลทีมงานนี้บอกให้เดินก็พยายามจะเดินจะสู้เหมือนกันแต่ว่าความแข็งแรงวงในเริ่มจะเห็นนะครับ ชัยมงคลต้องอาศัยเหลี่ยมนะครับคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้พอเริ่มทำได้ตีได้นี่โอ้โหเสียงเชียร์ท่านรองนี่เฮกันสนั่นเหมือนกันครับ
เน้นที่ในเลยครับตอนนี้ครับ เน้นที่วงในครับแทงเข่าขวาก่อนเลยแทงขวาไปตีขวาคืนมา
ไม่ยอมง่ายๆนะครับชัยมงคลพยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ด้วยเดินแล้วครับขยับเข้าหา
ต่างคน
มาชกในเกมตั้งรับบ้างทรัพย์บุญเติมแต่ว่าวงในก็ยังแข็งแรงยังมีให้เห็น อาวุธมวยนี่ ไม่เป็นรองนะครับชัยมงคล ออกได้สวยแต่ต้องแข็งแรงกว่านี้ต้องเดินบ้างนะไปรับเฉยๆเอาดูวงในดูกดหัวมีลูกขวางสู้แล้วก็ตีสู้ด้วยนะครับตอนนี้วงในนี่ไม่รู้ใครตีใครแล้วนะครับก็อยู่ที่ชัยมงคลจะฮึดจะตีสู้ได้แข็งแรงมากกว่านี้หรือเปล่าครับ
สงครามเข่าครับแยกมาก่อนเดี๋ยวลุยกันใหม่ นี่ครับติดตัวอีกแล้วครับ แทงมาก็ตีคืนครับตีเข่าขวาทรัพย์บุญเติม ชัยมงคลแทงขวา นี่ยัดเข้าไปครับเข่าซ้ายครับ ยัดขึ้นเหมือนกันเลยครับดูจังหวะแหมอีกคนก็พยายามขึ้นคออีกคนพยายามกดหัวไว้ครับ
ทรัพย์บุญเติมนั้นได้ขยันได้แข็งแรงนะครับเบียดเข้าหาตลอดเอาตีเดินไอ้โอ้โหสู้ไหนก็ทำได้ดีตีได้ดีเหมือนกันนะครับชัยมงคล มาดูว่าจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเพราะว่าโดนโต้แต่ละเม็ดนี่ก็แรงๆทั้งนั้นแหละครับ
ตีเข่าขวามาครับแทงเข่าซ้ายคืนครับพยายามแช่ไว้ด้วยครับ แต่ว่าเนี่ยครับ ทรัพย์บุญเติมก็ ตีคืนแล้วขวางไว้เลยครับตั้งกำแพงเอาไว้ แทงเข่าขวามาแทงขวาคืน อยู่ที่ในครับยังอยู่ที่วงในครับ ตีเข่าซ้ายมาโต้ด้วยขวา
เริ่มจะแทงได้สวยๆไล่แขนแทงได้สวยๆนะครับทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวแล้วนะครับชัยมงคลตอนนี้มาเบียดกันเข้าไปปล้ำในโอ้โหตีได้เหมือนกัน ดูนะครับจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าตีแฟนมวยท่านรองนั้นเฮกันสนั่นเวทีไปแล้วล่ะครับ มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่าทรัพย์บุญเติมนี่ชิงเดินเลยนะครับเบียดล็อกปล้ำใน โดนตั้งกำแพงหน้าไว้ทรัพย์บุญเติมก็มีลูกขวางครับเข้ามาช่วย
ก็ยังวงในเหมือนเดิมครับ ตีไปก็ตีมาครับ
วงในนั้นเหมือนเดิมล็อกเข้าไปเบียดเข้าไปจังหวะการจับนี่ดูว่าจับได้ดีจับได้แข็งแรงเหลือเกินนะครับทรัพย์บุญเติม ชัยมงคลก็จะไล่แขนตีสู้ด้วยแต่ความแข็งแรงยังดูเป็นรองนะครับทีมงานนี่พยายามจะกระตุ้นให้เดินให้เบียดให้ชนนะครับแต่ว่าดูว่าจะเหนื่อยๆลงไปแล้วนะครับ เป็นทรัพย์บุญเติมนี่ที่จะแข็งแรงแล้วก็การยืนระยะดูจะมั่นคงกว่าครับ
กดไว้เลยครับ พยายามออกเน้นๆแน่นๆแล้วครับเข่าของทรัพย์บุญเติมครับ เสียบไม่เสียบครับชัยมงคลเสียบไม่เสียบครับโดนมาก่อนแทงเข่าขวาคืน ตีขวาอีกทีหนึ่งครับ
แข็งแรงอีกนิดนี่น่ากลัวเลยนะครับชัยมงคลอาวุธมวยดีแต่ว่าต้องเสริมความแข็งแรงเบียดเข้าไปโอ้โหดูนะครับมาแต่ละเม็ดทั้งแข้งทั้งหมัดนี่โต้ตลอด
พยายามเดินต่อลุยต่อครับนาทีกว่าๆที่เหลือ แข้งขวาเตะไปก่อนครับ แต่ว่าโดนแทงคืนมาแล้วเนี่ยครับแทงเสร็จแช่โชว์ไว้เลยครับทรัพย์บุญเติม ชัยมงคลขยับขยับขยับเข้าไปเดินเข้าไป แข้งขวาติดบัง แข้งซ้าย หมัดขวาเจอแข้งสวนขึ้นมาครับโต้คืนด้วยแข้งขวาเจอหมัดขวาไปแข้งซ้าย แทงเข่าซ้ายครับเสียงเชียร์ยังมีอยู่นะครับเกมของชัยมงคล มาพยายามจะตีลูกนี้ครับมาขาลอยบิดเอาเลยครับชัยมงคลบิดเอาเลยครับ
นี่แหละครับต้องแข็งแรงหน่อยทำให้ต่อเนื่องหน่อยนี่ยังมีเชียร์นะครับเอาเดินเบียดเข้าไป ตี อาวุธมวยดีนี่แหละครับต้นไปตั้งรับเยอะ ยก5นี่ออกมาเร่งเกมถ้าลองนี่เฮกันสนั่นเวทีเลยนะครับผ่านไม่ผ่านนะครับต้องลุ้นกันแล้วครับ
เอาอีกหน่อยครับกระชุ่มกระชวยอีกหน่อย เวลายังมีอยู่เอาตีขวาไป ชัยมงคล แน่ ไม่ต่อเนื่องครับ
เวลายังเหลือนะครับโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วนะครับทีมงานบอกให้เร็วให้เร่งไอ้ ชัยมงคล โอ้โห จะเร่งช้าไปหรือเปล่านะครับก็พยายามเร่งตลอดนะครับยังได้ลุ้นได้เชียร์อยู่ ดูว่านี่แหละครับ ขยับเข้าไป ทรัพย์บุญเติมก็คอยไล่แขนแล้วก็ตีสู้แต่โอ้โหนี่แหละครับโต้คืนนี่ก็ล้ำหนักๆเหมือนกันแล้วครับ ครบ5ยกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ กรรมการธงชัยทองเสวกนะครับ เดินเก็บใบคะแนนที่2นะครับ ใบคะแนนสุดท้าย แล้วก็หันมาชูมือให้ทรัพย์บุญเติมพุ่มพันม่วงนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวมา